กลับเข้าสู่เบรกที่2ของ SPORT NOW ครับช่วงนี้มาติดตามความเคลื่อนไหวของกีฬาต่างประเทศกันบ้างนะครับไปเริ่มกันที่มาเรีย ชาราโปวาครับนางฟ้าแห่งวงการเทนนิสครับล่าสุดออกมาแถลงข่าวเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของเจ้าตัวนะครับที่ไม่ผ่านการตรวจสารกระตุ้นในการ แข่งขันออสเตรเลียนโอเพ่นที่ผ่านมา
I wanted to let you know that a few days ago I
และก็มีโอกาสที่เจ้าตัวจะแขวนแร็กเก็ตเลยนะครับ
received a letter
โดยชาราโปวาซึ่งมีปัญหาบาดเจ็บแขนรบกวนมาตลอดในปีนี้กล่าวว่าตนเองได้รับจดหมายแจ้งว่าไม่ผ่านการตรวจสารกระตุ้นที่ออสเตรเลียนโอเพ่นจากสหพันธ์เทนนิสนานาชาติหรือ
from the ITF that I failed the drug test against Tramadol. I failed the test responsibility for it.
ว่า ITF นะครับตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว
For the past 10 years,
และตนเองก็ยินดีที่จะรับผิดชอบต่อเรื่องนี้อย่างเต็มที่
By
สำหรับนักหวดสาววัย 28 ปีครับถูกตรวจพบว่ามีสารกระตุ้นประเภทของเมโดเนียมอยู่ในร่างกาย
daughter.
โดยนักเทนนิสฉายานางฟ้าแห่งวงการลูกสักหลาดยอมรับนะครับว่ามีปัญหาเรื่องของสุขภาพมาโดยตลอด และก็รับประทานยาที่มีสารตัวนี้มาตั้งแต่ในปี 2006 แล้ว แต่ตนเองเนี่ยไม่รู้นะครับว่าสารดังกล่าวเนี่ยอยู่ในบัญชีของสารกระตุ้นต้องห้าม ทั้งนี้เรื่องราวของข่าวช็อกวงการเนี่ยนะครับได้เกิดขึ้นเพียง1วัน หลังจากทีมงานของชาราโปวาส่งหมายเชิญสื่อมวลชน และก็จะมีการแถลงครั้งสำคัญ ซึ่งได้รับการคาดหมายว่าจะประกาศแขวนแร็กเก็ตหลังเจอปัญหาบาดเจ็บรบกวนนะครับเป็นเหตุให้ต้องพักยาว ตั้งแต่แพ้เซรีนาวิลเลียมนะครับคู่ปรับชาวอเมริกันในรอบ 8 คนสุดท้ายศึกออสเตรเลียนโอเพ่นเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ แต่เสียดายนะครับสำหรับมาชาราโปวานะครับหลังจากที่เจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บและเลื้อรังมาโดยตลอดเนี่ยนะครับแล้วก็มีข่าวว่าตรวจพบสารกระตุ้นด้วย ก็ทำให้เจ้าตัวอาจจะไม่ได้โชว์ผลงานในการเล่นวงการเทนนิสต่อไปแล้วนะครับ